สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรามาถอนหญ้า มัน ถอนหญ้ายางพาราเล็กก่อนเนาะเพราะว่ามัน รกมากเลย หญ้ามันนะคะ ไม่ค่อยรกแต่หญ้ามา หญ้ายางพารานี้โอ้โหเนาะ แต่หญ้านี้มันถอนง่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปถอนหญ้าก่อน มันเป็นต้นแบบใหญ่ๆเนาะ ถอนออกแล้วมันก็จะ สวย ทำไมมันถึงใหญ่แท้เนาะ ถ้าเราเอาออกนี่มันจะสวยมากเลย ว่ามันหนาแล้วนะ ก็ถอนออกเฉพาะ ให้ยางขึ้นได้ พอแล้ว ปลูกต้นอื่นต่อ แต่ละต้นมัน รกแบบ นะ นี่เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ ต้นมันใหญ่ เอาออกให้มัน พอหายใจได้อยู่ ต้นมันใหญ่มันก็เลย อยู่ไปแล้วมันโล่งมากเลย หญ้าชนิดนี้มัน ก็จะเอาออกได้ เราเอาออกให้ ได้ พอได้หายใจหายคอได้เนาะ ว่าเริ่มเพิ่งปลูกปีแรก ออกไปแล้วมันก็จะ เพราะว่ามัน มันใหญ่มากเลย ผ่าออกไปมันก็จะเปลี่ยน หญ้ามันกอใหญ่ใหญ่ ออกไปแล้วมันก็จะงาม แล้วก็จะไป ฝั่งทางนี้บ้าง ฝั่งทางนี้ก็รกเหมือนกัน นี่นะคะมันรกเฉพาะ ต้นยางพาราน้อยๆนี่แหละ ต้องเอาออกให้มัน เดี๋ยวมันก็จะมองเห็นหญ้า มันก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่หรอกแต่ว่า เรามองไป มันเหมือน นี่เนาะ พอออกไปแบบ ต้นๆไป ปลูกขึ้น ต้นมันเลยใหญ่ใหญ่ เพิ่งปลูกแต่ก็ หญ้ามันใหญ่นะ เอาออกให้มัน มองเห็น ต้นยางพาราพอแล้ว เอาออกไปมันก็จะลืมหูลืมตา ได้อยู่เอาออกไปไม่กว้างเท่าไหร่ก็ พอดีเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาออกไปให้มันหายใจหายคอได้อยู่ นี่นะคะโอ้ตอนที่ยังไม่ออก นี่เอาออกไปแล้วมันก็ จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ เพิ่งปลูกปีแรกนะคะเพิ่งปลูกปีแรก เอาออกเป็นวงกว้าง แต่หญ้ามันเยอะนะ นี่นะคะ ถอดฉัตรถอดยอดแล้ว ยางพารา ก็ยังกำลังสวยงามนี่นะคะปลูกเพิ่งเริ่มปลูก กำลังถอด ฉัตรเป็นเป็นฉัตรที่สามแล้ว นี่นะคะกำลังสวยงาม ไปแล้วก็ถอนต่อไป มันก็จะสวยงาม เพราะว่าหญ้ามันเป็นหญ้าต้นใหญ่ ถอนออกไปแล้วก็จะหมด เป็นแถวเป็นแนว เป็นระยะระยะไป เพราะเราปลูก ปลูกห่างเนาะสามคูณเจ็ด เดี๋ยวต้นยางก็จะเท่ากัน เป็นปลูกห่างๆไว้ เริ่มปลูก ปลูกไว้ เพราะว่า ถอนหญ้า มันก็ง่ายดีอยู่เพราะว่ามันต้นใหญ่ ต้นมันใหญ่ ก็ถอนพอมัน ออกไปกว้างๆนี่ก็พอ มันหายใจหายคอได้ แค่นี้มันก็เดี๋ยวก็จะขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวพอเรา พูด แถวนั้นเราก็จะได้กรีดแถวนี้นะคะ สวยงามแล้ว เอาออกไปแล้วมันก็สวยงาม ออกไปพอเป็นวงกว้างหน่อย ทำอะไรมันก็ง่ายเนาะ พอ เรา กรีดสวนใหญ่เสร็จเนาะเพราะว่าตอนนี้ต้นใหญ่มันก็หลายปีแล้ว เดี๋ยวประมาณ มันแก่เกินไปน้ำยางไม่ออกเราก็มาปลูกเสริมปลูกแซมนะคะ กำลังต้นน้อยๆอยู่ ก็ประมาณเจ็ดปีนะคะเจ็ดปีก็จะได้กรีด ดูแลหญ้านี่แล้วเนาะดูแลหญ้าไปเรื่อยๆเพราะว่าหญ้ามันรกแต่เราก็จะทำเป็นแบบนี้เอาแต่ร่องๆยางก็พอ ให้มันได้หายใจหายคอ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะไม่มีงานเนาะทำ ไปเรื่อยๆนะคะเกษตรกรเราต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กิน ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ